บุกก่อนด้วย
หากวันใดอ่อนแอ
เออ
แก้วที่มันแตกจะตากให้เหมือนเก่าแต่
อ่า อ่า
ที่มันแต่จะต่อให้เหมือนเก่า
เฮ้ย
เออว่า
มึงใครเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โหแสบตาชิบหาย
หยิบแรมมาเลย
แง้มมองไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาว
เออ อ่า
ถ้าไม่หลอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่นะ
ให้กูเห็นปะ
นาง
แล้วอย่าเธอและฉัน
อ่า
ความรักที่ผ่านมานั้น
เออ
ในห้องเมื่อกี้
สามละ
เฮ้ย
คม
โอ้โหมิล่าเฮีย
ตรงนี้คนหนึ่ง
มิล่าเฮียไม่เล่นฟรีโอ้โหยังไม่ปืนแม่งโคตรเฮียเลยแต่
เดี๋ยวกูบาแล้วใช่ไหม
ไม่แง่มาบนฟ้าเลยอะ
เฮ้ยโอ้โห เย็ดแม่
<laughs>
แม่งเดินมาบังแล้วหายไปไหนแล้ววะเนี่ย
เออวะ ระวังหน้าต่างนะไป น่ากลัวมาก
กูก็เสียวอยู่ไอ้เฮียยัดแม่หน้าต่างเฮียอะไรแต่ โอ้ยกูโดนแล้วเพื่อนหน้าต่างโอ้ย
ไปหิวไป ค่อยขึ้น
บอมดรอปตรงกู
ค่อยขึ้นข้างบนละพิษ
คว้ามาคว้าเข้าคว้าตาย
ตาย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 เฮ้ยมันวางระเบิดมันวางระเบิด
คอม
bomb drop VIP bomb drop VIP
ใช่เหรอ
วางไม่ได้ bomb drop VIP
ใช่ปะวะอ๋อไม่ใช่นี่หว่า เสียงเฮียแล้ววะ
ตายตาย
อยู่ข้างนอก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 มันอยู่ข้างนอกเลยไหมมันรออยู่รอพีค
อืม
จะเสียทำเฮียอะไรเลยคนเดียว
เอ็มเซฟเคดี
เราก็ได้แรงคูณสองรอบเนี่ย
อีแล้วเราจะเล่นใต้ดินป่ะหรือว่าจะเล่นตรงไหนดีวะ
นี่ตูดมึงอะ
เอาแล้วแต่มึง
แล้วแต่
เฮ้ย
ห้องครัวก่อนไหมล่ะเอาชัวร์ปะล่ะ
ไอ้เต้นเล่นตู่ขอเล่นคุยนะ
เอ้ย
ห้องครัวชัวร์ใช่ไหม
เฮียโคตรเก่งยังมาก
ไม่มึงว่าห้อง
รักไม่ใช่ดวงดาวจะจับจอง
สองกันเลย อ่าอ่าอ่า
โอ้ มาถึงประโยคแรกมันก็ผิดเลยไม่ใช่เหรอวะ
นี่
อ่ากูโดนทุกทางเลยยัดแม่
กูบอกแล้วว่ามันไหลออกมาแล้ว
มีคนอยู่หน้าต่างมีคนอยู่หน้าต่าง
เพียมุมไม่ดีเลยวะ
เจระวังฮูก้ามีอีกคนนะ
กูก้ามีตัวหนึ่งกำลังเดินเข้าไปในห้อง
โอ้ shit
เต้ระวังฮูก้ายิงมึงนะ
กูก้าเข้าไปแล้วนะกูก้าเข้าไปในห้องแล้ว
เอ้ย
เต้ระวังฮูก้านะ
ฝั่งไหนข้างหลังกูวะโอเคโอเค
หลังมึงอ่ะ เออ
เฮ้ยไนตี้มาไนตี้มาไนตี้เข้าห้องแล้วไอเจมังแดง สวย
ห้อยหัวป่ะตัวเนี้ย
กูดูอยู่กูดูหน้าต่างนอกหน้าต่างตัวท้ายนอกหน้าต่างตัวท้าย
กูก้ากูก้า หน้าต่างใช่ปะหน้าต่าง
คุณกล้าคุณกล้าตาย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 
ใช่ใช่หน้าต่าง
สวย
ตาย
สวยสวยแล้วใครอยู่นอกหน้าต่างวะ
ใช่ป่ะ
ไม่มีไอ้พึ่งเปล่าไอ้พึ่งเปล่า
ไม่ก็กูออกไปยิงแล้วไง
ไอ้
ไอ้
ไอ้พึ่ง
เพิ่งไอ้เพิ่ง
อาร์มันออกไป
ไอ้พึ่ง
โอ้ยเหี้ยเลยไปยิงก็ไม่บอกยันแม่
ยิงมาแล้วไง
<laughs>
โอ้ยกูไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยมันจะไม่ตายเลยได้ยินเสียงกึบกับกึบกับเนี่ยมึงหยิบฟิงก้ามาให้กูดิ
เออ
สัตว์กูก็หาไปตั้งนาน
เดี๋ยวกูจะไลฟ์เข้า TikTok แบบไม่คิดอะไรเลยขอฟิงก้าแล้วก็ขอไลออนด้วยเปิดเกมมาพวกกูใส่เลยนะเดี๋ยวกูบอกว่าไอ้เจกดปุ๊บนะอาร์ตกดพร้อมกันเลยนะ
กูไปนอกกันเพื่อน โอเค
ได้รับทราบละ
รู้เรื่องเลยรู้เรื่องเลย
กูเอา EMP ไปด้วย
มึงแค่บอกว่ากดเลย กูจะกดเลย
แล้วกูวิ่งเข้าไปวางกูวิ่งเข้าไปวางเลยไปไม่สน
โอเค โอเคแล้วจ้ะ เจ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 กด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 
มันเปิดอยู่มันเปิดอยู่เปิดอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยนี่ได้ฮิวทัน
ตายตายตายกูเข้าวางเข้าวาง
ข้างหน้า
อยู่ตรง hallway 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 hallway
หลังเต้อ๋อไม่ใช่หลังข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
hallway น้อง hallway
ชุบอยู่เจชุบอยู่
ไอ้อาร์ตมึงอย่าเหี้ยเลย
เออมันยิงเพื่อน
เออ
ซ้ายสุดเต้ซ้ายสุด
เฮ้ยไอ้เจ
ตาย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 
ครบ ป่าทุกอย่างเต้ป่าทุกอย่างป่าทุกอย่าง
<laughs> เล่นเร็วเล่นเร็ว
เฮ้
โอ้โห
ย
นี่ถือเป็นพกกันเลยจ้ะ เล่นโดนมันเห็นละ ไม่สมมติ
ภาษาอยู่ อีกฝั่งหนึ่งมันไม่รู้แต่มันน่าจะเดียว
เอา
เอา
มันทำอะไรอ่ะ
<laughs>
<laughs> พาวีมันเดินตามกูแบบ ทีเฮด
เออร้อนเออ
มึงฟังเสียงเก่งจังวะ เฮียเดี๋ยวนะลาซันย่าอยู่ทีมเราเฉยเลยพาวีอยู่ทีมเราแล้วเฮียคนไทยว่ะตี้คนไทย
เอ้า ไอ้เหี้ย
ผมแต่
คม เห็นแบบ
เอ้า
อ้าว
สัตว์มีฟอส
คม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 ไปที่กูสโมกรอแป๊บนึง
เต้ต้องล็อกให้กูเต้เพิ่งสมองมึงล็อกมึงล็อกมึงล็อกให้ระวังใต้ตีนนะ
มันจะC4ใช่ไหม ได้กูล็อกให้อ่ะ
มึงล็อกไว้หน่อยนะเดี๋ยวกูค่อยวางให้ โอ้ยนั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย ชาชาลีฮีลาเฮเอายาทำไมขึ้นมาได้วะ น้อง
โอ้ยไปช่วยกูด้วยไปมันมาแล้วไปน้องมันมาแล้ว
เฮ้ยมีคนนึงตายตายตายล้ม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 
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้สวยสวยสวยตัวเลี้ยงไว้ไปเฮ้ย
เข้ารถเทปไปเข้ารถเทปไปมันไม่รู้
มาแล้วตอนนี้ได้ไป ผม
เฮ้ยอยู่ไหนอะอยู่ห้องน้ำ
เอาวะ
ห้องลงตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่งมาสามตัวหนึ่ง
เอาคมมุมนี้วะมุมโหดมันเห็นมุมนี้มันเห็น
มองเห็นแต่ว่าตรงนั้น เรื่องอะไรอ้อมวะ
ที่เพื่อนเราฉลาดสัตว์
โอ้โห
เฮ้ย
ผม
เฮ้ย
เดี๋ยวกูนี่เองเดี๋ยวกูนี่เอง
มันมีเยเกอร์มีเยเกอร์ ว่าใบตายวะ
ไอ้นี่มันไม่ยิงหัวกูเลยสัตว์ที่เล่จัดเลยอะ โอ้โห ห้องน้ำห้องน้ำห้องเย็นห้องเย็นห้องเย็นตัวนึง
กูไม่เห็น
โอมยึด อุ้ยคม
น็อกตัวหนึ่ง
โอ้ tower หน้าสองคนพี่ สวยล้ม
คมน้อง คมน้อง
สวย
tower ตัวนึงอะ
ใช่ใช่มีเฮ้ยมันโดนกับดักหมีเหรอ
เดินอยู่นะ ล้มเหรอวะมันไม่ลุกเหรอ อ๋อแสดงว่ามันลุกขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราก็โดนล้ม
ไม่ มันลุกแล้วเว้ยมันลุกแล้วเว้ย
ตายแล้ว
ไม่ได้ข่าวอะไรอะ
ผม
สวย โอ้
เอา
ขวา
ใช่ใช่ใช่โปรเทส สวย
คมอุ้ย
โอ้
แก๊สอยู่เออะแก๊สอยู่เออะ
อย่าไปบอกทุกที่เลยเดินลงไปหมดแล้ว คม
สวยพี่กูโดนทุกที่เลยเว้ย
มีพิษมีบิด
ตอนนั้นมีตัวนึงพิษสวย
มีพิษ
โอ้ยบิดเข้ามาหายไปแล้ว
คม
โลคนนึง
เฮ้ย
ข้างล่างเลย
สายพิษบี ตรงบอมบีเลย ตัวนั้นแหละสวย
คมอุ้ย
ตัวนี้บันไดปะแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่แน่นะ เฮ้ย
เด้งเหรอ
ไม่รู้
โนแมสโนแมสโนแมส
ไม่กล้าขยับ
โอ้ย เหี้ยนิ่งจัดเลยพิษนิ่งมาก
เดี๋ยวกูไปด้วยเองเพื่อน
ไม่ต้องเสียงอยู่ในไซส์แหละ
ผม
อุ้ยไอ้บ้า ก็เยอะ
มีพิษหน้าต่างมีตัวพิษหน้าต่างมีตัวนึง หน้าต่างข้างหน้ามึงเลย อยู่ซ้ายพิษอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายตรงมึงไม่เห็นสวย
ตาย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 มันทีมมันอาจจะเข้าข้างหลังเรา
หนึ่งซ้ำ
เออบันไดมึงอะเต้บันไดมึงอะบันไดมึงอะเฮ้ยเข้าไปไฟแล้วไอ้เหี้ย
ไหนวะ
มึงรู้ว่า เรื่องมันเหลือหนึ่งไงเหี้ย ไอ้เหี้ยมันเหลือไว้ทำแม่มันหรือยังไงวะไอ้สัตว์
บอมดรอปอยู่ข้างหลังนะ
อยู่ห้องนอนอยู่ห้องนอนเดินไปห้องนอนแล้วห้องนอนคู่ซ้ายซ้ายซ้ายพวกมึงอะ
ซ้ายโอ้โหซ้ายโทษ
วางกูมีกล้องกูมีกล้อง เจต้ามาแล้วต้า ตีแดงเลย
มาแดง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 
หลังมึง
พี่ต้าหลังเราหลังเจอเลยเจอเลยต้า
อุ้ย
เตียงคู่
ยังไงหันมาหัวไว้นะ
หัวต้าเลย
ต้า แพ้ช็อตนั้นเหรอต้า เอาดี
เชี่ยปืนมันปืนกลอะ
มันก็ปืนกลเหมือนกันเพื่อน
เชี่ยแล้วปืนมึงไม่ใช่ปืนกลมั้งยึดแม่
เฮ้ยตรงนี้
ห้อง
หัวแตก
มาดูห้องเย็นนะ
พี่รอพี่รอ เฮ้ย
ในไซบีไซบีไซบี
ดูม้าแดงให้
หน้าจอมึงเลยพิษ
เนี่ย
เอาไปแล้ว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 ไปนี่แล้วไปนี่แล้วไปอีกฝั่งแล้วไปอีกฝั่งแล้ว อยู่นี่อยู่นี่ตัวท้ายนี่มาสามเลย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 มาสามมาขึ้นอยู่มาขึ้นอยู่
มาสามเลย
ใต้ไอ้เจข้างหน้ามึง
ยังไม่ต้น
โรเทตตัวหนึ่งเจ
มีล่าเม็ดเดียวเจลอง
พี่วาง
เจดูให้หน่อยพี่วางอยู่ ไปข้างหน้า
สวยเจ
ตัว
เจข้างหลังวะเนี่ย
อยู่กับเจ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 
ไปดูหลังไปดูหลัง
ซีโฟซีโฟ
เฮ้ยหลังมาแล้วไอ้เชี่ยเจเจหลังเจหลัง
โลนะมิล่าเจ็บมากเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย สวยสวย
ไม่ตายสวย
เล่นเหลือหนึ่งเล่นเหลือหนึ่ง
เล่นเลยนี่เดาะกูยิงไว้อะ เล่นได้เล่น
กู้จะได้มันกู้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กดดันมันกดดันมัน
เจไม่ได้เรียนไปไกลมันกู้อยู่
สวยสวย
ให้เจกดดันมัน
จะถอยเยอะจะถอยเยอะ สวยเจ เอาไปสามเหลี่ยมกันอะไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยซีโฟไปแล้วด้วยครับ เจ เจถอยเยอะถอยเยอะทำไมไม่กลับไปกู้ทันไอ้เหี้ย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเจหันหลังแล้วก็ทีแบ็กใส่มันหันหลังก็ทีแบ็กใส่มัน
ไม่ซ้ายไม่ซ้าย
มันแท็บนัดเดียว ขวา อยู่ขวาสุดเลยขวาสุดเลย
สะพานหรือสะพานหรือกี้
เจาะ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 
เฮ้ยยี่ไว้ยิงหมดเลยแม่
เดี๋ยวดิยัดแม่กูว่าหัวมันเหี้ย
อยู่ข้างบนขี่มาน้ำมาจอดแล้วขี่มาน้ำมาจอดแล้วขี่มาน้ำจอด
คม
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่
โอ้คม
มันฟิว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  อุ้ยตรงกูยัดแม่
ไอ้ไว้โดนดัน
เหี้ย กูโดนกูโดนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
โอ้คม
สเกลดีสเกลดีกูเจาะรูให้เต็มเลยดูดิ
เอาหวัดดี
พี่ต้องเข้า
โอ้มันได้เขียว
โอ้ยแม่
พี่โดนมันได้
เขียวน
อนอยู่นอนอยู่เล่นหามึงนอนอยู่นอนอยู่
ยิงทะลุได้
ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
โอ้ย
ได้เขียว
ได้เขียว
ได้เขียวนี่
ห้องบีห้องบีห้องบีสวย
สวย โอเคดีโลนะ
คม อินโฟ อินโฟแน่น
อินโฟแน่นมึงรู้ป่ะ
ผมมากตูดผมมากตูด
ดูกล้องให้ไปหนึ่ง
โอ้ซีโฟ
อยู่ในเหลืองป่ะอยู่ในเหลืองในเหลืองในเหลือง
ตายตาย
ป้ามันอยู่ชั้นบนสองคนเลยป้า
โอ้หลังโอ้ยเชี่ยทุกทางเลย
ไป
สวย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนสอง
อยู่ข้างบนสองตัวเลย
สองตัวเหลืองมาแล้วตา
เหลืองมาเหลืองมาต้าเหลืองมาเหลืองมาโอ้ยกล้องแตกแล้วเหลืองมาหน้ากล้องมืออ่ะหน้ามันมีกล้อง
คม
ต้าเคลียร์มอมันทำไม่ได้มันติดนิ้วอยู่
เฮ้ยซ้ายขวาโอ้อยู่ข้างในอยู่กับเจละอยู่กับเจละตรงระเบิดเลยตรงบอมเลย
แบบเจเฮีย
มันโดนแฟดมันโดนแฟด
ปืนพกได้ไหมตา
โอ้ย
เลย
ออฟว่ะ
มั่นใจ
เอามันออกซ้าย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันโดน
เฮ้ยวางเข้ามาวางคนหนึ่ง
ดันคนหนึ่ง
สวยโดนไฟฟ้าโดนไฟฟ้าอยู่ข้างนอกเฮ้ยเข้าแล้ว
เฟิร์มนะตรงข้าม
เฮ้ยอยู่นะกูนะกูเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วคนหนึ่ง
เอาไอ้ใครยิงขอมากมีนาอุสไม้น้ำพันยิงกู
กูกดไอ้สิเบตไอ้หงวน
ไอ้เหี้ยมันวิ่งทะลุเข้ามาเลยอ่ะ
เอาเดี๋ยวไป
คุณสมกคุณสมก
ผิดยัดแม่ เฮ้ยจะแฟดลงมากูโดนแฟดเพื่อน
ซิก้าสองตัวซิก้า
ซิก้าซิก้าตัวท้าย
อุ้ยไม่ตาย
ซิก้าแล้วซิก้าแล้วซิก้า
โอ้ยไว้ใจเย็นเล่นกับเวลาได้เล่นกับเวลาได้มีไปห้องเอได้เฮ้ยได้ได้
ทำไมกู้ไป
สวย
แอบดีไปแอบดี
เฮ้ยเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยมันกู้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 วิ่งเลย มันกู้
มันวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ ยิงไปทะลุไปทะลุไปไปทะลุทะลุไปทะลุ
อ้าว
ยิงได้มันยิงได้
มันปัดมันยิงไม่ได้
มันยิงได้มันยิงไม่โดนหัวเนี่ย
มันยิงได้
โอ้ยเฮีย
<laughs>